นี่ก็โสดเหมือนกัน โสดมายาวนาน
อืม ใคร
เกรท วรินทรคุณผู้ชมบอกเลยนะคะ
โอ๊ย
เรื่องความรักพักไปก่อนตอนนี้เรื่องงานปังมาก
ค่ะ เออ
ล่าสุดนะคะ มารับบทเป็นแบบว่าจอมคาถาแล้วนะคะ
อา
อา
โอ้มะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยเพียงแบบนี้เลยค่ะ
พ่อ พ่อขมังเวทย์
อ๋อ
กับละครเรื่องใหม่คุณผู้ชมเป็นจอมขมังเวทนะคะเสกคาถาปราบเหล่าร้ายในละครเรื่องมือปราบมหาอุดค่ะ
อุ๊ย
หนุ่มเกรทเล่าให้ฟังนะคะ ว่าพี่ช่วงนี้ที่เห็นดำแดดไม่ใช่เลยนะคะ ลุยถ่ายละครตลอด
ค่ะ
แล้วเป็นละครบู๊นะคะ บู๊ feel แบบว่าเหมือนขุนพันธ์น่ะ
อืม
ออกไปแบบปราบเหล่าร้ายแบบเสกกระทงคาถาค่ะ ซึ่งเกรทบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่จริงๆนะคะแล้วยิ่งเล่นเกรทก็ยิ่งเชื่อว่าคุณไสยแล้วก็ศาสตร์เหล่านี้มันมีอยู่จริง
อืม
ดังนั้นก่อนถ่ายทำนะคะ เกรทก็ต้องเนี่ยแหละค่ะ ยกมือไหว้กล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเนี่ยแหละค่ะ เราก็ไปฟังเสียงหนุ่มเกรทดีกว่านะคะ ว่าไปเจอมาหรือเปล่า
อืม
อ่ะทั้งหมดทั้งมวลจัดไปเลยค่ะ
ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ถ่ายละครแบบหนักมากๆ มือปราบมหาอุดเล่นกับคุณเต้ยพงศกร เฮ้ยมันเป็นความเชื่อของคนสมัยโบราณนะ คือว่ามันผมว่ามันมีจริงๆอะคล้ายๆหนังขุนพันธ์อะไรเงี้ย เออคือแบบสนุกมากอะไม่มีแล้วแบบมี ซี จี แล้วมีบู๊มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
โอ้มะลึกกึกกึ
อันนี้พี่
ค่ะ
ยมะลึกกึกกึย
แจ็คโดนเขาเสกเขาสาปมาแล้วใช่ไหมคะถึงได้กลับมา
อะไรนะคะ
เสกพอไม่ต้องสาป
สภาพนี้ อ๋อโอเค
เออแต่ก็ไม่ต้องสาบเออ
อ๋ออ๋อ เขาสวดมนต์ให้มาแล้วให้พร
เออ
เออ นะคะได้รับพรมาแล้วเนาะเออ
ใช่นะคะ คนสัมภาษณ์ก็โสด
ค่ะ
คนถูกสัมภาษณ์ก็โสด
เออ
โอ๊ย จับคู่จิ้นกันเลยไหม สองคนเนี้ยนะเออ
จะเออฉันจะจิ้นเธอกับ
เฮ้ย
กับน้องเกรทแล้วนะ
เราก็ชื่อแจ็คกี้เหมือนกันนะแจ็คกี้ชาคลีนี่
เออ
ค่ะ
แจ็คกี้บันเทิงไทยรัฐโอ
ค่ะถามแต่แจ๊กกะลีน
อืม
เดี๋ยวขอโทรไปถามเกรทก่อนแล้วกันนะ เขาเอาเปล่า
ถามแม่กุ้งดีกว่าเออทองขึ้นอยู่ช่วงนี้
อา เลิศนะคะ